วันแม่ปีนี้ชวนแม่เที่ยวป่าในกรุงกันค่ะ ที่นี่ถือเป็นปอดขนาดใหญ่เลยนะคะ อุดมไปด้วยพันธุ์ไม้นานาชนิดนะคะ เป็นไม้หายากกว่า 250 ชนิดค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมเมล็ดพันธุ์หายากด้วยนะคะ นิทรรศการเมล็ดพันธุ์หายากเหล่านี้นะคะ จะจัดเรียงรายอยู่ข้างกำแพงดินค่ะ กำแพงดินนี้นะคะทำมาจากดินเป็นฉนวนกันความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีห้องชมนิทรรศการนะคะ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของป่าในกรุงนี้ค่ะ ใครสายธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยากจะพาครอบครัวไปสูดอากาศบริสุทธิ์ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ป่าในกรุงค่ะ แอดมินเขียน location ไว้ให้ที่เมนแรกแล้วนะคะ